สวัสดีค่ะ ตั้งกล้องใหม่อีกแล้วนะคะ อาจจะสั่นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวขอให้หยุดสักพักหนึ่งก่อน อันนี้คือพยายามหามุมให้ได้มากที่สุด แล้วก็ช่วงนี้จะอัดคลิปในช่วงเย็นๆดึกๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นในวันถัดไปอะไรแบบนี้นะ เหมือนวันก่อนเนี่ยคืออัดคลิปคือมุมบรรยากาศดีมากเลย ก็คือได้เห็นบรรยากาศภายนอกหน้าต่างนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะทำก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้ไหมลงเอยอย่างไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอจบคลิปเนาะเดี๋ยวจะไปใส่ชื่อคลิปเอง ส่วนใหญ่ก็จะเอาแน่นอนไม่ได้กับช่องนี้ว่าเอ๊ะชื่อคลิปจะมาตอนไหนอะไรแบบไหนนะคะ ด้วยความที่เรามีความเป็นติสติสนะ ใครรู้จักเนี่ยจะรู้เลยคนรอบตัวหรือว่าคนที่แบบว่าเราจะออกแนวแบบนี้แล้วแต่อารมณ์ แต่ไม่ใช่คนไม่นิ่งนะ แต่ว่าเราเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ <laughs> โอเค สับให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหกใบเนาะ เดี๋ยวเอาทีละใบไปเลยเนาะ อ้าว แปด แปดถ้วย หันหลังให้กันจริงด้วยนะคะ คิงเหรียญ High Priestess สองดาบ หกถ้วยแล้วก็ Hierophant ความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ การเปิดไพ่แบบนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นอย่ายึดติด อย่าคิดว่ามันเป็นจริงเสมอไป และอาจจะไม่ใช่ก็เป็นไปได้ มัน ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันตรงกับใครนะคะ แสดงว่าจริตจะก้านหรือว่าแม้กระทั่งความเป็นตัวเองพลังงานของเราและคนที่มาฟังเนี่ยเชื่อมถึงกันนะคะ นั่นเป็นเรื่องราวของคุณเนาะ คือสถานการณ์นะ จากคำถามที่บอกว่า เอ๊ะ สถานการณ์นี้ความรักนี้จะลงเอยแบบไหนอย่างไร ซึ่งมันยากค่ะ ใช้เวลา อันนี้คือก่อนจะไปถึงจุดนี้นะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ยากใช้เวลา เพราะว่ามีปัญหากันบ่อย มีเรื่องของความแตกต่าง มีเรื่องของนิสัยที่แตกต่างคนละขั้ว เรียกว่า culture ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของความเงียบ แล้วก็มีเรื่องของการที่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ หรือแม้กระทั่งที่แบบว่าเหมือนจะได้แต่ไม่ทำ รู้แต่ไม่ทำนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ถามว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหม เหมือนที่พูดไปตั้งแต่แรกว่ามันมีโอกาสค่ะ แต่มันจะยากและใช้เวลาและนานมากนะคะ มันไม่ใช่ระยะเวลาอันใกล้นี้ แต่มันจะออกแนวเป็นหลักปีนะคะ หรือใครหลายคนคบคุยกับใครมานานเป็นหลักปีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มเพิ่มเติมไปอีก เหมือนยืดระยะเวลาไปอีก นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นที่มันบอกว่ายากนะคะ ก็คือมันไม่คุยกัน นะคะ มีการถอยเข้าถอยออกบ่อยมากนะคะ เดินเข้าเดินออกเหมือน เซเว่นอีเลฟเว่น อยากเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ อยากไปเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ใช่แค่เขานะ คุณอย่าเพิ่งมองว่า เอ้ย เขาทำแบบนั้น เราเป็น victim ไม่ใช่ เป็นทั้งสองฝ่ายค่ะ เท่าที่ดูนะ เป็นทั้งสองฝ่าย และทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างคิดในมุม negative คิดว่าคนนี้ต้องแบบนี้ เธอต้องไปแบบนั้นแน่เลย โอเค ฉันไม่คุยกับเธอจบ ต่างคนต่างมีอีโก้แต่รู้ว่ามีแต่ เป็นสถานการณ์ที่ มีแต่เยอะมาก เหมือนแบบ แบบ แบบอย่างเช่น อ่ะ รู้แหละ วิธีการ รู้แหละว่าต้องทำยังไง รู้แหละว่าต้องยังไง ตัดสินใจยังไง แต่ไม่ทำ แต่ไม่คุย แต่ไม่พูด แต่ไม่สื่อสาร เนี่ยมันมีแต่เยอะมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดังนั้นถ้าหากมันมีคำว่าแต่เยอะแบบนี้นะคะ นั่นเป็นสัญญาณที่ไม่โอเคแล้ว อืม ซึ่งทั้งสองฝ่ายจะมีลักษณะนิสัยที่คล้ายกันนะคะ บางคนเป็นชาวธาตุดินเหมือนกัน ราศีมังกรนะคะ พฤษภกันมังกรอะไรแบบนี้ ธาตุดินจ๋ามาก บางคนก็เป็นธาตุน้ำธาตุเดียวกัน มีนิสัยที่คล้ายกันบางเรื่อง และก็ เซนซิทีฟแบบอ่อนๆ เซนซิทีฟแบบ โลกไม่รู้ว่าเราเป็นคน เซนซิทีฟ อ่า นะคะ ประมาณนั้น แล้วต่างคนต่างไม่รู้ว่าโลกของกันและกันเนี่ยก็ เซนซิทีฟ และมันจะไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่จะลงเอยยังไงใช่ไหมล่ะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่นะเวลานี้แหละ เพราะปัจจุบันเนี่ยก็วนกันอยู่แบบนี้นะคะ พอวนกันแบบนี้ปุ๊บ อ่ะ หนึ่งละ คิดไปเองเหมือนที่ว่าไปแบบคิดแบบ negative สอง ไปมุ่งหน้าที่และพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ อ่า ตำแหน่งใหม่ งานใหม่อะไรที่มันเลิศ perfect อีก อีกเพิ่มเติมกับชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายก็ไม่ ไม่ได้ใช้เวลา ไม่ได้ spend time กับการที่แบบว่าต้อง decision กับสิ่งบางสิ่งบางอย่างอะในความสัมพันธ์เลย แต่ลึกๆ มีความรัก มีความห่วง มีความหึง มีความปรารถนาที่ดีต่อกัน เนาะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ego wins นะคะ ego ชนะ เนาะ มันมีหลายอย่างให้คิดค่ะ ในความสัมพันธ์จนกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างคิดเยอะ ต่างฝ่ายต่างมองว่า เอ้ย ความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมากเลย มันเหนื่อย คุยกับเธอ เขาคุยกับเรา เขาก็เหนื่อย มันเหมือนเป็นพลังงานที่แบบคุยแล้วเหนื่อย แต่รักกัน นะคะ คุยแล้วเหนื่อยแต่รักกัน ทำความเข้าใจ พยายามรักในสิ่งที่อีกคนเป็น ณ สถานการณ์นี้ ฉันให้อภัยเขาเองก็เป็นเหมือนกัน นะคะ มันไม่ได้เหมือนความเป็นไบโพล่าซึ่งกันและกันไม่เหมือนนะ แต่มันเป็นเพราะว่าคนสองคนที่เหมือนกันมาเจอกันและเห็นข้อดีข้อเสียของกันและกัน คุณเห็นข้อเสียของเขา เขาก็เห็นข้อเสียของคุณ แต่ยอมรับกัน นี่ มีคำว่าแต่อีกแล้วนะคะ โดยที่ไม่มีการพูดคุยว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันไม่ดีฉันไม่ชอบ อ่า นะคะ เหมือนปล่อยผ่านไป เพราะว่าอะไร กลัวว่าอีกฝ่ายจะคิดยังไง กลัวว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไง รู้สึกไม่ดี อีกฝ่ายก็คิดแบบเหมือนกัน เพราะด้วยความที่ทั้งสองฝ่ายมีความเซนซิทีฟอยู่ แม้ว่าบางครั้งอาจจะพูดตรงๆนะคะ สุดท้ายก็แอบกลับมาคิดว่า อืม มันไม่น่าทำแบบนั้นเลย เออ ไม่น่าพูดแบบนั้นเลย เออ มัน เอ๊ะ สถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปเลยทีเนี้ย เหมือนเปลี่ยนไปแบบว่าช้าลง ทำอะไรไม่ถนัด ทำอะไรเหมือนแบบติดขัดนะคะ อ่า ไม่เป็นไปตามดั่งใจ จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้เท่าที่ดูคือใช้เวลามากนะคะ เพราะต่างคนต่างก็เอาเวลาหน้าที่ของตัวเองเนี่ยไปลงกับเงินกับงานซะส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะ จึงทำให้มีการละเลยหรือว่าการขาดในการเติมความหวานซึ่งกันและกันนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าหากพูดถึงก็คือ ego wins ไปแล้วรอบหนึ่งนะ ego wins ก็คือ ego เขาชนะค่ะ คุณและเขาใช่ไหม และ ego อยู่ตรงกลางเนี่ย ก็ชนะไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำทั่วๆไปในสถานการณ์เมื่อกี้เพื่อที่จะไปอยู่ในจุดที่ complete ในทิศทางที่ต้องการนะคะ King ไม้เนี่ยลดอีโก้นะ ตอนนี้ก็ยังมีอีโก้กันอยู่นะคะ King ไม้ Hermit เชื่อว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง อย่าไปตัด เอ่อ อย่าไปยึดติดตรงที่ว่า เธอไม่ทัก ฉันก็ไม่ทัก โอเค จบ อย่าไปยึดติดแบบนี้นะคะ อ่ะ lovers โอ้ ขออภัยค่ะ ไม่ใช่ lovers เอ่อ สองถ้วย The Sun หนึ่งเหรียญ อ่า ใคร สามเหรียญ ขอพุ่งตรงเลยนะ ใครจะเป็นฝ่ายหน่วยกล้า จิตอาสาทักกันก่อนค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า เอ้ย สถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้วแม่หมอ มันเป็นอย่างนี้แหละครูจิน เอ๊ะ เราลอง เราลองแคะตัวเอง เคาะตัวเอง ทักไปหาเขาเลยนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ทักก็คือคนนี้ก็ใช้เวลาในการที่จะทักหาคุณค่ะ แค่นั้นเองนะ แต่ถามว่าทักแล้วได้อะไร หนึ่ง ได้ความรู้สึกที่ดี สอง มีการ appreciate ซึ่งกันและกันว่า เออ คุณก็ทักฉันนะ เออ เขาก็ดีใจนะคะ ถ้าพูดถึงคนนั้นน่ะ จะเป็นคนที่นิ่งกว่าคุณนะ แล้วมันจะเริ่ม เริ่มเหมือนแบบว่า เออ คุณทักบ้าง แม้ว่าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ใครก็ตามที่เป็นคนสุดท้ายที่ทักหรือไม่ทักก็ตามนะคะ ถ้าเรารู้เราเห็นแล้วเราทักไปเลยนะคะ หรือเรียกได้ว่าทำยังไงก็ได้ให้ ให้ตัวเราเนี่ยมีความ fulfill มีความพลังงานบวกให้เขาเห็นเนาะ อย่าไปเหมือนแบบพยายามเป็นตัว เอ่อ กระตุ้นในทิศทางที่ไม่ดีสำหรับเขาอย่างเช่นไปบังคับ หรือว่าอย่างเช่นกระตุ้นอยากให้เขาทำอะไรสักอย่าง อยากให้เขาแบบมองเห็นเราตามเราขนาดนั้นไม่นะคะ แต่ถ้าเรารู้แล้วนะคะ แค่ ทำตัวเป็น sunshine ให้กับเขาค่ะ พลังงานบวกมีความสุขเที่ยวไหนก็ได้ ทำตัวน่ารักสดใสหล่อสวย ทำได้หมดเลย ด้วยพลังงานที่บวกโดยไม่ไม่มีการประชดใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเรียกบุคคลที่สามที่สี่ที่ห้าเข้ามาในชีวิตว่า เออ เราเราเป็นแบบนี้คนอื่นเข้ามาสิจีบได้นะ อันนี้อย่าทำนะคะ และอาจจะใช้เวลาเหมือนเดิมนะคะ ใช้เวลาเหมือนเดิมด้วยความที่เป็นพลังงานของธาตุดินทั้งคู่นะคะ ใช้เวลาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าความรู้สึกมันจะมีความแบบเหมือนตัด insecure ออกไปนะคะ มันจะเกิดความรู้สึกดีเพิ่มทีละนิดบวกทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่ะ อืม มันจะเริ่มเหมือนไว้วางใจแล้วว่า เออได้อยู่ได้อยู่ ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ยังมีความสุขเหมือนเดิมอยู่นะ วิธีนี้เหมือนจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่สามารถปฏิบัติได้เรื่อยๆ ในกรณีบางคนที่เป็นชาวต่างชาตินะ เห็นไพ่ไฮโรแฟนต์ไหมคะ ในกรณีบางคนที่คบคุยกับชาวต่างชาติ ถ้ามันเป็นพลังงานที่เออจริงๆเราก็คบกันคุยกันมานาน รับรู้ได้ว่าเออเขาไม่ได้คุยกับใครก็มีแค่เราหรือว่าเป็นพลังงานที่เรารับรู้จริงๆ เรารู้สึกได้ โดยที่เราไม่ได้คิดไปเองแบบมโนว่าเขารักฉันชอบฉันคนเดียว มีพลังงานที่เป็นไปได้ว่า คุณเนี่ยต้องแก้ปัญหาจากคำแนะนำที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะปกติเนี่ยน้อยมากที่จะให้คำแนะนำว่าต้องทำอย่างไร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยใครที่มาเปิดไพ่ส่วนตัวหรือว่ามาดูอะไรแบบเนี้ยจะพูดเป็นกลางๆเพื่อให้ได้คิดและต่อยอดเองนะคะวิธีการเลยคือเหมือนเรารู้เราเห็นแล้วว่าเออเขานิ่งจัดเราต้องเป็นฝ่ายรุกค่ะ รุกในที่นี้ไม่ใช่ว่าไปโมโหโวยวายเหมือนที่ว่าไปนะคะ แต่ออกแนวแบบน่ารักสดใสนี่แหละ ในฉบับที่ควรจะเป็นในทิศทางที่พลังงานบวก ส่ง vibration บวกๆไปให้เขานะคะ แบบนี้เลยนะ โอเคนะเออก็คือง่ายๆ ลองทักไปหาเขาเลย คุณนี่แหละ คุณต้องรุกแล้วล่ะ รุกค่ะ <laughs> อ่ะ มาดูไพ่ของนางฟ้านะคะ อืม ไพ่นางฟ้า Let your friend help you อ่ะ ให้ไพ่ช่วยนี่แหละ ไม่ต้องเพื่อนที่ไหนไกลนะคะ ต่างต่างศาสนามีความต่างเนี่ย Express your love เนี่ย คุณต้องแสดง soulmate พลังงาน soulmate true love รักแท้ ไม่รักแท้ได้ไงเรา เข้าเข้าออกออกบล็อก unblock กันอยู่นั่นแหละนะคะ นี่คือรักแท้ เอาตรงๆเลย อุปสรรคมีก็จริงเหมือนที่พูดไปตั้งแต่แรกนะคะ express express your love นะคะ คุณต้องแสดงแล้วแหละ คุณต้องแสดงกายกรรมให้เขาเห็นว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ ยังอยู่ข้างเธอนะ คือเราต้องมองสถานการณ์ความเป็นจริงว่าสิ่งที่เขาเงียบที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเขาทำอะไร นะคะเขาถ้าถ้าเขามีพื้นฐานเดิมอยู่แล้วว่าเขาบ้างานเนี่ยเออให้เราตรัสรู้ก็เพียงพอไม่ต้องอยากรู้อะไรเยอะ เราก็เอาตัวเราเนี่ยออกมาไปบ้างานไปทำอย่างอื่นงานอดิเรกเยอะแยะนะคะประมาณนั้นเลยพลังงานเป็นพลังงานของเนื้อคู่ไม่แคล้วคลาดกัน แถมเป็นรักแท้เหนื่อยหน่อยช้าหน่อยแต่ชัวร์นะคะอุปสรรคเยอะ เนาะถามว่าผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้อย่าเชื่อในสิ่งที่ คุณไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นอย่างเช่นเพื่อนเขาเองก็เช่นกันปรึกษาเพื่อนได้ไหมได้แต่เพื่อนเขาจะเอาคำปรึกษาที่เป็นประสบการณ์ของเขาโดยตรงซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนาะ อ่า อ่ะเราถามไพ่ล่ะ อ่ะไพ่พูดตามไพ่ค่ะคือสื่อกลางจะไม่มีประสบการณ์โดยตรงของตัวเองให้ใครได้ยินได้ฟังเลยค่ะเพราะอ่านตามไพ่และ พูดถึงประสบการณ์ของตัวเองมีไหมมันก็มีบางอย่างแต่ว่าไม่ได้นำมา adapt apply ให้กับคนอื่นด้วยความที่การใช้ชีวิตแต่ละคนแตกต่างกันเราจะแนะนำก็ต่อเมื่อเรามองมองดูว่าเออมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นนะ แล้วเหมือนใช้เซนส์ใช้ intuition ของตัวเองนี่แหละว่ามันมี way predict ไปทางนั้นแน่นอนอะไรแบบนี้เป็นการคาดเดานะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการคำแนะนำอื่นๆทั่วไปที่ไม่ได้เอาเอ่อของตัวเองลงไปแม้ว่าประสบการณ์ชีวิตแต่ละคนเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนอ่านไพ่อะจะเยอะแค่ไหนก็ตาม นะคะ จะไม่ยัดเยียดเอาความเป็นตัวเองลงไปให้คำแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่แต่ละคนแตกต่างกันต้องให้คำแนะนำแบบเป็นกลางและในเมื่อเราอ่านไพ่สื่อกลางค่ะเท่านั้นครูจะไม่พูดไปนอกเหนือกว่านี้นะคะเพราะว่าบางทีถ้าหากสมมติว่าวันหนึ่งครูได้เอาความเป็นตัวเองมากเกินไปลงไปบอกผู้คนเนี่ย มันจะเกิดกลายเป็นว่า ประสบการณ์ของเรามันก็สอนคนอื่นได้แต่บางคนเขาอาจจะแยกแยะยากเขาอาจจะเหมือนเอาไปใช้ในทิศทางที่ผิดหรือถูกหรือมากสุดโต่งอะไรเนี่ยมันเป็นไปได้หมดคือก็เลยกลายเป็นว่าอืมถ้าหากเรามีไพ่เราก็ใช้ไพ่ในการสื่อแต่ถ้าไม่มีอะไรที่มันสามารถแนะนำเป็นแนวทางที่แบบว่ากลางๆเพื่อให้เราได้ตรัสรู้เองนะคะจะช้าจะเร็วก็ต้องรู้ด้วยตนเองค่ะแค่นั้นเนาะก็อยากให้ รับคำแนะนำไปนะคะพิจารณาได้นะคะไม่ต้องเชื่อนะคะไม่ได้บอกให้เชื่อแต่ว่าไพ่ก็ไม่เคยโกหกแล้วก็อ่านตามไพ่นะคะเราไม่ได้โกหกแต่ไพ่ไม่โกหกแล้วก็อ่านตามนั้นถ้าบางอย่างไพ่มันบอกมาเยอะเราไม่อยากพูดเราก็จะไม่พูดถ้าไพ่ไม่บอกอะไรเราก็ไม่พูดไม่บอกแค่นั้นค่ะ มันมันคือสิ่งที่เราอยากจะสารสื่อสารออกมาถ้าหากคุณเห็นหน้าไพ่ตัวเองเนี่ยเนี่ยแล้วแปลได้ด้วยความหมายของตัวเองก็แปลไปเลยค่ะยินดีด้วยคุณอ่านไพ่ได้แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเคยพูดหลายครั้งมากว่าจะสอนอ่านไพ่บ่อยมาก จะเป็นปีสองปีแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสทำแต่ว่าก็ทำไปแล้วบางส่วนที่แบบว่าสำหรับอ่านไพ่เพื่อสนุกกับสำหรับที่จะอ่านไพ่เพื่อต่อยอด ให้ตัวเองได้มีความรู้ตรงนั้นจริงๆนะคะ อันนี้ก็ plan ๆไว้แล้ว ส่วนอ่านไพ่เพื่อความสนุกก็คือพวกแบบอ่านลง TikTok อ่านลง YouTube เนี่ยเนี่ยอันนี้เราก็ plan ไว้เรียบร้อยว่าต้องทำยังไงการเทคนิคการอ่านต่างๆอะไรแบบนี้นะคะเป็นการอ่านอย่างง่ายค่ะ เพราะว่าก็จะมีศาสตร์แต่ละคนมันมันเหมือนกันแต่ก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันเอาพูดเยอะแล้วพอเหอะเดี๋ยวไว้ไปพูดคลิปอื่นบ้างจะได้แบบ ไม่เหงาเราเนี่ยเหมือนเหงา <laughs> ไม่ทำคลิปมานานนะคะต้องขออภัยในการที่ พูดมากนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย